องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ขอนำเสนอพัฒนาการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไทย ความเป็นมาขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และผลการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เนื่องในวันองค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 พฤศจิกายน ประจำปี 2565 สืบเนื่องจากพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2540 ได้ผ่านการพิจารณาของรัฐสภา และประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 114 ตอนที่ 62 ก ลงวันที่ 31 ตุลาคม 2540 โดยบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2540 เป็นต้นมา พระราชบัญญัติดังกล่าวเป็นกฎหมายที่กล่าวถึงระเบียบวิธีการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเป็นหน่วยงานการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น แทนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2498 พัฒนาการการปกครองท้องถิ่นของไทย เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่การปฏิรูประบบราชการในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการตรากฎหมายว่าด้วยการจัดกิจการท้องถิ่นฉบับแรก คือพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพ รัตนโกสินทร์ศก 116 หรือประมาณพุทธศักราช 2440 จัดตั้งสุขาภิบาลกรุงเทพขึ้น เพื่อให้บ้านเมืองมีความศิวิไลซ์ แก้ปัญหาสภาพความสกปรก และเพื่อประโยชน์สุขในสุขภาพพลานามัยของราษฎร สำหรับการจัดสุขาภิบาลหัวเมือง ได้มีการจัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร ตามพระบรมราชโองการ รัตนโกสินทร์ศก 124 หรือพ.ศ. 2448 โดยให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมเป็นสุขาภิบาล เรียกว่าสุขาภิบาลท่าฉลอม เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2448 และให้ทำหน้าที่ 3 ประการ ได้แก่ ซ่อมแซมและบำรุงถนนหนทาง จุดโคมไฟให้ความสว่างในเวลาค่ำคืน และจัดหาคนงานเก็บกวาดขยะมูลฝอย เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 ประเทศไทยได้จัดระเบียบบริหารราชการใหม่ เป็นราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยระเบียบราชการบริหารแห่งราชอาณาจักรสยาม พ.ศ. 2476 จึงเป็นต้นกำเนิดขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เริ่มตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในชื่อสภาจังหวัด ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พ.ศ. 2476 เพื่อทำหน้าที่ให้คำแนะนำแก่จังหวัด ต่อมาเมื่อได้มีการตราพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการจังหวัด พ.ศ.
2498 จึงใช้ชื่อว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามโครงสร้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขณะนั้น ได้แบ่งองค์ประกอบเป็น2ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายสภาจังหวัด ทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ประกอบด้วยสมาชิกสภาจังหวัด ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจำนวน 18-36 คน ตามจำนวนประชากรในแต่ละจังหวัด ดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปี ฝ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหาร มีปลัดจังหวัด เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้ตรวจการส่วนท้องถิ่น หรือท้องถิ่นจังหวัด เป็นเลขานุการจังหวัด เสมียนตราจังหวัดเป็นหัวหน้าส่วนการคลัง และนายอำเภอเป็นหัวหน้าส่วนอำเภอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดก้าวสู่รูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีการตราพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 โดยมีสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่สมาชิกมาจากการเลือกตั้งของประชาชนจำนวน 24-48 คน และมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลือกกันเอง เพื่อเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด1คน เป็นฝ่ายบริหาร ดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี เป็นการนำเอารูปแบบรัฐสภามาใช้ในการจัดรูปแบบขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ผลของพระราชบัญญัติฉบับนี้ทำให้ข้าราชการส่วนภูมิภาค อาทิ ผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด นายอำเภอ ต้องพ้นหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปีพ.ศ. 2546 ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน ซึ่งเป็นการนำรูปแบบระบบประธานาธิบดีมาใช้ เป็นรูปแบบที่ฝ่ายบริหารมีความเข้มแข็ง ทำให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีอำนาจสูงสุดในการบริหารราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด และใช้ระบบนี้มาจนกระทั่งปัจจุบัน โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่คนแรก คือนายแพทย์ชาญชัยศิลปะอวยชัย ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 ถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2550 และนายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2550 ถึงปัจจุบัน โครงสร้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม แบ่งโครงสร้างออกเป็น2ส่วน ประกอบด้วยฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่แบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น 9 กอง 1 หน่วย ประกอบด้วย สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด กองคลัง กองช่าง กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กองการเจ้าหน้าที่ กองสาธารณสุข กองสวัสดิการสังคม และ 1 หน่วย คือหน่วยตรวจสอบภายใน โรงเรียนในสังกัดจำนวน 3 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่บ้านไผ่ย้อย และโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เด่นชัยวิทยา มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดจำนวน 70 แห่ง โรงพยาบาลชุมชนการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก 1 แห่ง และศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการการแพทย์ฉุกเฉิน 1669 อบจ.แพร่ จากนโยบายไปสู่การปฏิบัติงานทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มีผลงานเชิงประจักษ์สู่สาธารณชน ดังนี้ ด้านการบริหารจัดการน้ำ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ได้สร้างฝายชะลอน้ำดินซีเมนต์จำนวน 6 แห่ง โดยกั้นลำน้ำสาขาจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ ฝายชะลอน้ำดินซีเมนต์หมู่ที่ 2 เชื่อมหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านกลาง อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ฝายชะลอน้ำดินซีเมนต์หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ลาย อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ฝายชะลอน้ำดินซีเมนต์สำหรับกั้นลำน้ำยมจำนวน 3 จุด ได้แก่ ฝายชะลอน้ำดินซีเมนต์บ้านน้ำโค้ง ตำบลป่าแมด อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ฝายชะลอน้ำดินซีเมนต์บ้านหนองเสี้ยวหมู่ที่ 4 ตำบลหัวเมือง อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ และฝายชะลอน้ำดินซีเมนต์บ้านห้วยไม้ บริเวณดอยผี หมู่ที่ 17 ตำบลห้วยไม้ อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ด้านการจัดการศึกษา ผลงานของนักเรียน โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ครั้งที่ 12 ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 1-5 ตุลาคม 2565 ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เด่นชัยวิทยา รางวัลเหรียญทองชมเชยอันดับที่ 2 การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ รางวัลเหรียญเงินชมเชยอันดับที่ 3 การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ รางวัลเหรียญทองแดงอันดับที่ 8 การแข่งขันสวนถาดแห้งทีมผสม โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่บ้านไผ่ย้อย รางวัลชมเชยอันดับที่ 7 การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เด่นชัยวิทยา ด้วยความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างเต็มกำลังทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ ปี 2561 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี รางวัลที่ 2 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ ประเภททั่วไป ปี 2562 รางวัลชมเชยด้านการจัดการน้ำท่วมและอุทกภัย โครงการจัดทำทำเนียบแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice จากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จากผู้ส่งผลงานทั้งสิ้น 122 รายการทั่วประเทศ ปี 2562 โล่เกียรติยศ ITA Awards รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ระดับ AA ปี 2564 โล่เกียรติยศ ITA Awards รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ปี 2565 โล่รางวัลเกียรติยศ ITA Awards รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ระดับ AA ที่ระดับคะแนน 99.76 ปี 2565 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบศูนย์บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และรางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประจำปี 2565 ประเภทรางวัลสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม Effective Change ระดับดีเด่น จากการบริหารราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด จุดมุ่งหมายสูงสุดของการปฏิบัติงานในการพัฒนาท้องถิ่น คือการทำให้ประชาชนในจังหวัดแพร่ส่วนใหญ่อยู่ดีมีสุข ภายใต้การพัฒนาที่เน้นความสมดุลทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สภาพแวดล้อม เพราะปัจจัยด้านต่างๆเหล่านี้คือทุนทางสังคม อันเป็นรากฐานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยบุคลากรทุกคนจะมุ่งมั่นในการปฏิบัติราชการอย่างเข้มแข็ง สร้างความอยู่ดีกินดี และมอบความสุขให้กับประชาชนชาวจังหวัดแพร่อย่างยั่งยืน